Just the way you are เนอะ
ค่ะ
เอ่อ just the way you are มันเป็นกลิ่นหวานหวาน แต่ชอบนะคือมันไม่เวียนหัวมันมีความหวานและมันมีความละมุนอยู่ข้างในมันให้ความรู้สึก เหมือนเหมือนบนปุยเมฆอะแต่ปุยเมฆนั้นมันไม่ได้ขาวเออมันไม่ได้ขาวมันมีสีสันอยู่บนบนปุยเมฆที่มันบางเบาแต่มันไม่ได้มีความแบบขาวทั้งหมด เออมันมีลูกเล่นของมัน
เป็นเมฆที่มีสีสัน
เออเป็นเมฆที่มีสีสันมีความละมุนแต่มีสีสันอยู่
มีความสดใสอยู่ในนั้น
มีความหวานแต่ไม่ได้หวานทั้งหมด เออถ้าบอกมีความ
ไม่เลี่ยน
ไม่เลี่ยนฮะถ้าถ้าบอกว่ามันมีความสดใสอยู่ก็ใช่ มันให้ความรู้สึกสบายสบายแล้วก็เป็นกันเองด้วย ทำมาจากอันนี้ทำมาจากอะไร
เอ่อกลิ่นที่สองนี้จะมีความเอ่อมีองุ่นด้วยมีความเป็นกุหลาบด้วย
อื
ค่ะอืม
ม อื
มีประมาณสิบกว่าส่วนผสมสิบกว่าอย่างค่ะ
ม อืม นึกถึงผู้หญิงที่หวาน มีความหวาน แต่มันไม่ได้เรียบร้อยอ่ะมันมีความ มีความน่าค้นหาบางอย่างอยู่ เอ่อไม่ได้หวานแบบแบบหวานคือไม่ใช่เห็นอ่ะถ้าถามว่าพี่นึกถึงผู้หญิงไหนไม่ใช่ผู้หญิงที่เห็นปุ๊บแล้วหวานแล้วเราจะเข้าใจเขาทะลุปรุโปร่งเออ แต่ว่ามันมันมีความ มันมีความหวานนะแต่มันมีความ จะบอกว่าความเก่งมันมันไม่ได้เป็นสื่อถึงความเก่งมันมันเป็นความมันมีปริศนาที่ซ่อนอยู่
อื
เออลักษณะเนี้ย
มเป็นผู้หญิงแถวหวานแต่ไม่ยอมง่าย
อ่าไม่ยอมง่ายมีความเป็นตัวของตัวเอง
อื
มีความเป็นตัวของตัวเอง
ม ค่ะ
อืมอันนี้น่าสนใจนะมันมันมันมีความหลากหลายของของความรู้สึกที่ได้ดม
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือกลิ่นเบอร์สองใช่ไหมคะ
เออสอง just the way you are
มี ความเป็น ใช่ไหมมันตรงกับชื่อกลิ่นเลย
อืม อืม อ๋อคือคุณเป็นแบบของคุณนั่นแหละเออโอเค